ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับคือเหรียญ5บาทนะครับของปี พุทธศักราชนะครับ25นะครับ39นะครับที่นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ทำไมถึงมารีวิวของปีพศนี้นะครับก็คือผมก็ยังไม่ ได้รีวิวในเรื่องของเหรียญของปีพศ2500นะครับ39นี้นะครับเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นเหรียญ5บาทนะครับที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับที่ รีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันหรือว่าเป็นเหรียญที่ผิดปกติอย่างนี้นะครับที่นำมา รีวิวที่ผ่านมานะครับ กับเหรียญ5บาทของปีพศ2539นี้นะครับที่นำมารีวิวครั้งนี้นะครับก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ถ้าว่าหายากไหมก็หายากนะครับเพราะว่าการผลิตก็จะน้อยลงสักนิดหนึ่งเพราะมันช่วงระหว่างของ เหรียญ5บาทที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ กับเหรียญ5บาท ที่เป็นเหรียญ unc หมุนเวียนทั่วไปนะครับ ก็จะมีส่วนนี้นะครับ ครับเพราะว่าที่ของปีพศ 2539นี่ก็จะมีหลายๆเหรียญออกมาเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ที่ว่าครบรอบ50ปีนะครับของร9ของเรานะครับ ครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าเหรียญ5บาทนี้นะครับ ลวดลายด้านหน้าแล้วก็ ข้อมูลต่างๆนะครับที่จะนำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันพวกจำนวนการผลิตราคานะครับ จะมีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และความหนาของเหรียญนะครับ ที่จะนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญ5บาทเลยนะครับ เหรียญ5บาทนะครับนิกเกิลนะครับหมุนเวียนนะครับ ของปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญเมื่อปีพศ 2500 นะครับ59วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาวนะครับนิกเกิลนะครับ ราคา5บาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับเนี่ยนะครับ เฟืองจักรแล้วก็หยาบด้วยนะขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนี่ก็24มิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับก็จะอยู่ที่ 2.3 มิลนะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลรายละเอียดที่ชัดเจนเลยนะครับ ครับทีนี้เรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ลวดลายด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์นะครับทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับปุติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์นะครับคลุยนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ วงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายมีข้อความบอกว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับดูด้านหน้าแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกลับไปดูด้านหลังกันนิดหนึ่งนะครับว่าด้านหลังจะลวดลายในลักษณะไหนนะครับนี่ครับ ครับด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปนะครับพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรนะครับดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับและ มีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2500นะครับ39นะครับ ครับเบื้องล่างมีเลขบอกราคาว่า5บาทไทยและ5บาทอาราบิกนะครับโดยมีคำว่าบาทนะครับ คั่นระหว่างตรงกลางบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับวันที่ประกาศใช้นะครับ วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่1มิถุนายนปีพ.ศ. 2500นะครับ31นะครับ ทีนี้เรามาดูจำนวนการผลิตกันนะครับว่าจะมีจำนวนการผลิตที่เท่าไหร่นะครับ จำนวนการผลิตของ ปีพ.ศ. 2539นะครับของเหรียญ5บาทนี้นะครับก็จะอยู่ที่28ล้านนะครับ485,000 เหรียญนะครับ ทีนี้ เรามาดู ในเรื่องของราคากันนะครับจะมีราคาที่เท่าไหร่นะครับ ครับราคานะครับอ้างอิงจากหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับก็จะมีราคานะครับ อยู่ที่50 บาทนะครับถึง150 บาทนะครับอันนี้ก็คือ เหรียญของปีพ.ศ.เหรียญ5นะเหรียญ5บาทของปีพ.ศ. 2539นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่50 บาทถึง150 บาทนะครับ อันนี้คือ เป็นการอ้างอิงจากหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับที่ นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับครับทีนี้เรามาดูเรื่องของ น้ำหนักกันนะครับว่าน้ำหนักของเหรียญ5บาทนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ น้ำหนักของเหรียญ5บาทนะครับอันนี้เป็นเหรียญเก่านะครับรุ่นเก่านะครับก็จะอยู่ที่ 7.5 กรัมนะครับ ครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ จะมีค่อนข้างจะมีราคามากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวนะครับ ครับก็ฝากให้พี่ๆน้องๆนะครับคนที่ติดตามหนุน Channel อยู่ เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการเก็บสะสมมันไม่เน่ามันไม่เสียนะครับ ครับแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ มันสวยงามนะครับถ้าเราเก็บสะสมนะครับ เพราะหนุน Channel ก็มีเก็บสะสมในอัลบั้มเหมือนกันนะครับ พอเราเสียบใส่ในอัลบั้มแล้วมันก็จะเป็น แผงยาวนะครับเป็นแผงยาวเป็นแนวอย่างเงี้ยนะครับพอเวลาเราเปิดดูมันจะมีความสวยงามในตัวนะครับ ลองซื้อมาแล้วก็เสียบใส่ลองดูนะครับจัดใส่ลองดูว่าของแต่ละปีพศเนี่ย มันจะมีความสวยงามจริงๆนะครับ ครับก็ลอง ไปทำดูนะครับ ซื้อมาสักอัลบั้มหนึ่งนะครับ พอเราได้ เอาไปเรียงแล้วมันถ้ามันมีความสวยงามแล้วมันก็ เกิดความเสียดายนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ครับ ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาข้อมูลหรือว่า หาเหรียญนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ